สวัสดีวัยรุ่น Free Fire ครับผมมื้อนี้ผมก็สิมาเล่นในโหมดจัดอันดับ 4v4 อีกแล้วครับมื้อนี้ผมกดมาคนเดียวครับ เดี๋ยวไปรับชมในคลิปเลยครับ ไปเลย มาครับเราก็เข้าสู่เกมแล้วครับผม เดี๋ยวผมสิเล่นเป็นปืนคู่ครับ
I'm special enough to be the chosen one.
มาครับเดี๋ยว เข้าไปเบิ่งกันเลยครับ ก็ผมก็เล่นบ่ค่อยเก่งปานใดครับ <laughs> แต่ก็อยากเล่นให้เบิ่งครับ ฝากเบิ่งให้ผมหน่อยเด้อ เอาหัวเป็นจั่งใดนี่ <laughs> ไปทุกคน อยู่ไสวะอยู่ไสวะเอาเห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นๆโอ้โห มาอย่างหลายแท้ มาแบบนี้ก็เข้าหัวไป เป็นจั่งใดเจ็บบ่ล่ะ มาอีกไหม มาอีกมาอีก
First blood.
ผมก็เจ็บคือกันล่ะ เข้าหัว ซอยหมู่ก่อน อีกคนหนึ่งใจเย็นเด้อ
ขอบคุณนะ
ใส่อีกมา กำลังซอยหมู่อยู่มา โอ้โหผมก็สิตายเหมือนกัน <laughs> อย่าออกไหมสิพันยานี่ จักอยู่ไสคนก็ได้ เดี๋ยวไปซอยหมู่กันครับ เดี๋ยว กำลังสิตาย เดี๋ยวสิด่าผมอีก ว่าบ่ซอย
ขอบคุณนะ
เห็นตลอดเลยเล่นตลอดนี่ เธอตลอด ซอยแน่ซอยแน่ แต่ผม
Double kill.
เสร็จ มาลีหยังอยู่หม้องนี้ เกมนี้เราก็เก็บไปครับ ชิวๆเรามาต่อเกมที่2เลย เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นปืน MP40 นะครับ ปืนอันนี้เป็นปืนที่ผมมักหลาย แฮงนำ ปืนอันนี้นั้นเล่นบ่ค่อยเก่งเท่าใด นะโดนหยังนี่ โดนหยัง ไป เดี๋ยวเกมนี้ผมจะเก็บเลย บ่รู้ว่าสิเก็บได้หรือบ่ บ่รู้ว่าเขาเก็บหรือเราเก็บ <laughs> เอาสิซุ่มเบิ่งอยู่นี่สักจักหน่อยก่อน มันต้องมาทางนี้แน่นอน จักคนหนึ่งเอา เห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวหนึ่ง
First blood.
สิมาทางนี้บ่ล่ะ มาหรือบ่มานี่ บ่มาเราก็ไปเลย
Double kill.
ใส่มันอยู่ทางไหน
Triple kill.
อยู่ทางไหน นาน เห็นแล้ว มามอบตัวซะดีๆ ออกไปซะละเมื่อกี้เห็นไหมครับ อยู่ข้างล่างนี่บ่ ตายแบบนี้ เอาชนะเลยเกมนี้ เพิ่งฆ่าได้ตัวเดียว เดี๋ยวมาต่อเกมที่3มาเลยครับ เกมนี้ผมจะเล่นเป็นปืนปลาทูแล้วกัน ปืนนี้ก็มัก มักหลาย
ของอยู่นี่
ช่วงหนึ่งนี่ คนกำลังฮิตๆเนาะ ปืนปลาทู มาครับเรามาต่อเกมที่3นะครับ ไป พร้อมแล้ว เดี๋ยวมันสิมาทางซ้ายนี่วะ คิดว่าเด้อ นี่เราสิมาซุ่มมองนี้ซะก่อน นี่เดี๋ยวมันก็มา เห็นตัวหนึ่งแล้ว แล่นมาแล้ว แล่นมาแล้ว แล่นมาแบบนี้ก็เจอ MP40 100 เม็ดเลย มา มาแม่ เอา เอา น็อก น็อก
First blood.
อีกตัวหนึ่งอยู่ไสวะ ผู้อีกตัวหนึ่งอยู่ผู้ เอาอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ มาไหม ออกมา อยู่ไสล่ะ เอาอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ เอาน็อก หมูยิงลง มาไหม ตัวหนึ่งก็มา เอามีหยังสีแดงๆนี่ ผมเห็นหลายเกมแล้วอันสีแดงๆมันคือหยังวะ เอาเออ เออ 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 อยู่ไสล่ะ เออ เอาตาย ล้ม เอามาซอยแหน่ ซอยแหน่ ซอยแหน่
Double kill.
เอา มาซอยแหน่ แล่นไปไสล่ะ บ่มาซอยเลย เอาเกมนี้เกมสุดท้ายครับ เราสิเข้าไปเก็บทั้งหมดเลย สิทันบ่ล่ะ สิทันหมู่บ่ <laughs> หมู่แฮ่งไวอยู่ มาครับทุกคน เกมนี้เป็นเกมตัดสิน เดี๋ยวผมสิแล่นลงไปข้างหน้าเลย ผมสิเข้าไปยิงทั้งหมดเลย สิทันหมู่อยู่บ่น้อ ไป มาไหม อยู่ไสล่ะ อยู่ไส มาไหมตัวนี้ มาแม่ ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ เจอ MP40 เข้าไป
First blood.
เป็นจั่งใด เอาอีกตัวหนึ่ง อยู่ไสล่ะ ตัวหนึ่งอยู่นี่ ตัวหนึ่งอยู่นี่ แล่นไปไส สิแล่นไปไส เอ้า หมู่ยิงละ มาละอีกตัวหนึ่ง อยู่ข้างในนี่บ่ สิแล่นอ้อมเฮ็ดหยังนี่ แล่นอ้อมไปไส เราหาคนได้ดิ ตอนนี้ <laughs> แล่นอ้อมนี่หาคนเลย อ๋อ อยู่ไสข้างในนี่บ่ เอา หมู่ยิงตายละ ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย โอ้ย บ่ทันหมู่ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคนครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ
Yeah. Yeah.